สวัสดีค่ะ น้องชื่อส้มโอค่ะ ส้มโอ ส้มโอค่ะ ส้มโอเป็นตัวผู้ค่ะ น้องมีไข่หำค่ะ ใช่ไหมลูก น้องมีไข่หำใช่ไหมคะ เป็นเด็กชายขี้อ้อนค่ะ เด็กชายขี้อ้อนค่ะ นี่ลูกหมา แล้วนี่จะห้าเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้จะห้าเดือนแล้วนะคะ เย้ย น้องหล่อไหมคะ มีสลิดสุดแสบอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีส้มแป้นค่ะ แอบ นี่ เป็นอะไรคะเนี่ย อ้าวอ้าว ส้มโอ โอ้ และนี่คือน้องชาไทยค่ะ นี่คือน้องส้มแป้นค่ะ ไอชอบแป้น ไอชาไทย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไอชอบแป้น ไอชอบแป้นชาไทย ชาไทยชอบแป้น และนี่คือส้มโอ โยยโยยโยย อืม ส้มโอ อันนี้คือแม่ของส้มโอค่ะ อันนี้น้องของส้มโอค่ะ และอันนี้คือคุณหมีขาวค่ะ นี่ The แก๊ง เอา ว่าไงส้มแป้น ส้มแป้นลาพี่ๆก่อน เออเออสายไทยอยากคุยด้วยนะ สายไทย คุณหมีขาว ไปก่อนนะคะ ไปกันนะคะ ส้มแป้น บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ